สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาจะเจอกับน้องฝนนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องฝนมีรถนะคะเข้ามาใหม่รถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะนี่เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะพี่ๆค่ะรถรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถที่ร้านไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ขามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะคะพี่ๆขา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ หารถคันไหนรุ่นไหนก็สอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำฝนพามาดูในส่วนของรถเก๋งเล็กนะคะอีโคคาร์เก๋งประหยัดน้ำมันเครื่องพันสองนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าต้องฝนคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน ตลอดสัญญานะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆคะสภาพตัวรถสวยนะคะ รับประกันแน่นอนค่ะ รถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่คะมั่นใจได้นะคะ ใครที่หารถขับนะคะ วันนี้นะคะ ทักมาหาน้องฝนได้เลยพี่ได้รถเอาไปขับ ได้รถเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ พี่ขาใครที่หาอยู่นะรถผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน เงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ก็ออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพตัวรถสวยแท้แน่นอนค่ะพี่ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ นี่กระโปรงหน้าเป็นสีขาวไฟอาจจะมีคราบเหลืองบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ารถมันก็ต้องผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ นี่ค่ะพี่ๆนี่มีคิ้วให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะรถสภาพสวยนะคะ แท้แน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะคะ นี่เลยภายในนะคะ ก็ control นะคะ ก็ ไม่มีรอยขาดนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ หน้าจอใหญ่โตมากแม่นะคะ นี่อ่าแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ สวยมากคันนี้พี่ๆขาน้ำฝนบอกเลยว่าใครได้เอาไปขับใครได้เอาไปใช้คือคุ้มสุดๆนะคะ ได้เบาะหนังสีแดงนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพเบาะสวยมากๆเลยนะคะ พี่ขา รับประกันนะคะ รถของน้ำฝนไม่มีชนอย่างแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆขา ใครที่หาอยู่นะคะ ก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆขาอยากได้รถเอาไปขับนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนจัดมาให้แล้วนะคะ พี่ๆขารถสภาพสวยๆผ่อนเริ่มต้น สี่พัน คันนี้เลยค่ะแม่อะ สภาพตัวรถสวยเดี๋ยวเรามาแกะดูโครงสร้างนิดนึง นี่ นี่เม็ดอาร์ตโครงเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตสวยนะคะ สภาพสวยนะคะพี่ๆค่ะเม็ดอาร์ตสวยสภาพสวยนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ขา สภาพสวยนะคะนี่ค่ะ นี่พี่พี่ขาสวยมากนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ พี่รถสภาพสวยแท้แน่นอนค่ะพี่ขา นี่ด้านหลัง อ่าเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ก่อนนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่พี่ขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะ ดูรถต้องดูที่เม็ดอาร์ตนะคะ แล้วก็เราต้องดูข้างหลังตรงเนี้ยอะที่น้องฝนเอานิ้วสองเนี่ยว่าเม็ดอาร์ตมันตรงกันไหมนะคะ ช่วงไฟมันตรงกันไหมนะคะ ก็คือดูได้เลยนะคะ การดูรถมือสองนะคะพี่พี่ขาเราก็ต้องดูแบบละเอียดนิดนึงนะคะน้องฝนก็มีวิธีการดูนะคะพี่พี่ขาอ่ะได้เบาะสีแดงตัวรถสีขาวเบาะสีแดงพี่พี่ขาสวยมากๆเลยนะคะ เบาะสีขาวรถเอ้ยตัวรถสีขาวเบาะสีแดงนะคะ พี่สภาพสวยแน่นอนค่ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ขาสภาพตัวรถสวยนะ นี่เลยนะคะ นี่เติม เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ ได้หมดเลยนะคะ ด้านหลังพี่ๆนี่ยาริสคันนี้เป็นตัว E มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะคะนี่ค่ะ เปิดด้านหลังก็เปิดเปิดตรงนี้ได้เลย นี่ อ่ะ อ้าวแป๊บนึงนะคะ โอ๊ย อ่ะมาติดนะคะพี่ๆ มันหลุดอ่ะแต่แต่เราตั้งได้นะคะ ตรงนี้เราตั้งได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวน้ำฝนมันมีมือเดียวแหละแต่ว่าเราต้องใช้สองมือนะคะ พี่ๆขาแต่มันตั้งได้เนาะพี่ๆสภาพตัวรถแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ นิดนึง นี่ โอ้ยสว่างมากแม่นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ พี่ขาเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้านในให้ดู นี่ด้านในก็กว้างขวางนะคะน้องฝนก็สูงหนึ่งร้อย เอ่อหนึ่งร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้าก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะคะ นี่ธรรมะทแมงเบาะสวย ก็คือภายในสวยอะพี่ๆมันสวยดูดีมากนะคะ มันสวยดูดีมากนะคะ พี่คันนี้เนาะใครที่หาอยู่นะคะ รีบจับจองกับน้องฝนได้เลยนะคะ พี่คะสามารถเอ่อไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่นะคะ พี่ๆอยู่ที่ไหนก็คือน้องฝนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พี่คะ อยากได้คันไหนเพิ่มเติมหรือว่าสนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาหาน้องฝนได้นะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ขาให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้นะคะ พี่ขา ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะ อยากได้รถเอาไปใช้งานนะคะ อยากได้รถเอาไปขับนะคะ ลองปรึกษากันเข้ามาดูก่อนเนาะ ปรึกษากันได้เลยนะคะพี่ขารถของน้องฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะพี่พี่ขา อยากได้รถเอาไปใช้งาน อยากได้รถเอาไปขับนะคะ ลองเปิดใจทักกันเข้ามาดูรถได้นะคะพี่ขา มั่นใจได้เลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ ตัวนงตัวน็อตที่แผงประตูไม่มีหลุดไม่มีเอ่อ เปลี่ยนแผงประตูมาอย่างแน่นอนน็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ พี่ๆขาสภาพสวยเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เป็นที่เปิดประตูเด็กล็อกเด็กนะคะเรียกว่าล็อกเด็กนะคะ เหมือนเด็กนั่งข้างหลังก็สามารถล็อกได้นะคะ มั่นใจได้นะคะ ได้รถสวยเอาไปใช้งาน สภาพดีๆนะคะ พี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในตรงนี้นิดนึง เออ อ่าเบาะก็สามารถปรับได้นะคะ พี่ๆขาเบาะปรับได้ ตรงเนี้ยลูกค้าเขาไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอนี้มาแล้วนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ พี่ๆนี่ เออ ใหญ่มากแม่ เปิดใช้งานได้นะคะ พี่ๆขานี่ เลื่อนเพลงอุ้ยตกต่างอู้เยอะมาก TikTok อะไรก็มีนี่อ่ะ มันต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะพี่ นี่ โอ้ย เปิดได้เลยนะคะ เปิดได้เลยนะ สัมผัสได้ใช้งานได้นะคะ พี่ๆขาตัวรถสวยมากๆนะคะ นี่พี่ๆอ่ะมันต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะคะ พี่ๆขามันต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ มันนี่อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi มันก็อาจจะช้านิดหนึ่ง เสียงดังฟังชัดนะคะ เปิดแมปอะไรก็ได้นะคะ พี่ๆขาเปิดแมปได้นะคะ นี่เลย อ่ะนี่ ให้ดูโดยรอบคันก่อน นี่ใครที่หาอยู่นะ เก๋งเล็กนะคะ นี่เปิดแมปได้มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอันนี้น้องฝนไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ขา ตัวรถสวยมากค่ะ เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่ง ปิดแอปเดี๋ยวมา นี่ <laughs> โอเค พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถเอาไปขับสักคันนะคะ นึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะจ๊ะ ได้รถเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนจ้า อ่ะเปิดใช้งานได้นะคะ พี่ๆแล้วแต่พี่ๆจะไปที่ไหน อ่ะ ดูทุกอย่างฟังก์ชัน ออปชันเยอะมาก นี่ ชอบอะอยากเอาของรถของตัวเองไปตั้งเลย <laughs> อยากเอารถของตัวเองไปใส่บ้าง เพราะว่ามันก็ ดูหนังฟังเพลงอะไรแบบเนี้ย โอ้ เสียงดังฟังชัดพี่เสียงดังฟังชัด ไม่ขี้เหร่เลยคันนี้ใครได้เอาไปขับ ใครได้เอาไปใช้ก็คือ สวยแน่นอน เออ สภาพสวยแน่นอนไม่ขี้เหร่นะคะพี่ขา หารถสวยๆ หารถผ่อนเบาๆ ทักหาน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ พี่ได้เอาไปขับอย่างแน่นอนจ้ะพี่ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเด้อน็อตเดิมนะคะ ป้ายแดงนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะพี่ๆคะใครที่หาอยู่นะคะสำหรับเก๋งเล็กอีโคคาร์เก๋งประหยัดน้ำมันนะคะ ก็สามารถทักมาหาน้องฝนได้เลยนะคะ หรือติดต่อน้องฝนได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ทักกันเข้ามาได้นะคะ ปรึกษาได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขานะคะ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี สอง สาขานะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น แวะกันเข้ามาชมรถ แวะกันเข้ามาดูรถ บอกว่ามาหาน้องฝน น้องฝนดูแลดุจดังญาติมิตรเลยนะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ